สวัสดีค่ะทุกคน พี่หญิงนะคะ เรามาเจอกันในข้อสอบ TOEIC นะคะ ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่เป็นคำเหมือนเห็นไหมคะ care careful carefully นะคะ พวกนี้เนี่ยมันแปลว่าอย่างระมัดระวังเนาะ most เนี่ยแปลว่าที่สุดนะคะ ทีนี้ในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า reviewing นะคะ ก็คือการแบบการรีวิว การรีวิวแปลนของ ตึกสถาปัตยกรรมนะคะ จุดๆๆรีวิวยังไงดี รีวิวอย่าง carefully นั่นเองนะคะ เอาไว้ขยายประโยคนี้นะคะ รีวิวอย่างแบบระมัดระวังนะคะ in advance ก็คือล่วงหน้าค่ะ เพื่อ is essential ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ in order to เพื่อที่จะ maintain ก็คือเพื่อที่จะรักษาต้นทุนของการก่อสร้างให้ยังคงสมเหตุสมผลอยู่แบบนี้นะคะ ข้อนี้ reviewing แบบ carefully นะคะ ก็จำคำศัพท์แล้วก็จำโครงสร้างของประโยคแบบนี้ไปนะคะ เอาไปใช้เพิ่มคะแนนได้แน่นอนนะคะ ใครที่อยากรู้เทคนิคแล้วก็ได้ตะลุยแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ สั้นๆ ง่ายๆ เพิ่มคะแนนได้จริง ติดต่อพี่ได้เลยนะคะ แล้วเราเจอกันค่ะ สำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ